สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาเรียนภาษาเยอรมันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ ห้าสิบ ประโยคค่ะสำหรับคนเริ่มพูดนะคะ หรือว่าเริ่มเรียนภาษาเยอรมันนั่นเองเนาะวันนี้จะพามาดูประโยคนะ <laughs> มาดูประโยคนะคะ ที่แบบง่ายๆ สั้นๆ นานแล้วจับเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปนึกถึงเกมมงแกมมานะคะ เอาไปพูดได้เลย เขียนภาษาไทยให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่า ห้าสิบ ประโยคในวันนี้มีประโยคไหนบ้างไปลุยกันเลยค่ะ Wie geht's? Wie geht's? สบายดีไหม Es geht. Es geht. ก็เรื่อยๆน่ะ Wirklich? Wirklich? จริงเหรอ Mir tut es weh. Mir tut es weh. ฉันเจ็บนะ Warum? Warum? ทำไม Nein. Nein. ไม่ Ja. Ja. ใช่ หรือใช่ค่ะ หรือค่ะ Unsinn. Unsinn. ไม่มีความหมายเลย Wie bitte? Wie bitte? อะไรนะคะ Sehr gerne. Sehr gerne. ยินดีค่ะ Gute Besserung. Gute Besserung. ขอให้หายไวๆนะคะ Natürlich. Natürlich. แน่นอนอยู่แล้วค่ะ Perfekt. Perfekt. ดีมากเลย เยี่ยมไปเลย Bis dann. Bis dann. แล้วเจอกันนะคะ Bis Samstag. Bis Samstag. แล้วเจอกันวันเสาร์นะคะ Bis gleich. Bis gleich. เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ Sehr gut. Sehr gut. ดีมาก Prima. Prima. เยี่ยมไปเลยค่ะ Gut gemacht. Gut gemacht. Gemacht. ทำดีมากค่ะ Das war gut. Das war gut. มันก็ดีนะ พูดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ Ich bin müde. Ich bin müde. ฉันง่วงนอน Ich bin fit. Ich bin fit. ฉันรู้สึกดีนะ ฉันรู้สึกสดชื่นเหมือนนอนเต็มอิ่มนะคะ Ich mag dich. Ich mag dich. ฉันชอบเธอ Ich mag ihn. Ich mag ihn. ฉันชอบผู้ชายคนนั้น Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. ฉันไม่รู้จ้า Keine Ahnung. Keine Ahnung. ฉันไม่รู้ Keine Lust. Keine Lust. ไม่อยาก เช่น ไม่อยากไป ไม่อยากทำ Keine Zeit. Keine Zeit. ไม่มีเวลาหรอก Keine Ursache. Keine Ursache. ไม่มีปัญหาจ้า Kein Problem. Kein Problem. ไม่มีปัญหาเลย Was ist das? Was ist das? นั่นคืออะไร Wo bist du? Wo bist du? เธออยู่ที่ไหนจ๊ะ Ich bin hier. Ich bin hier. ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ Ich bin zu Hause. Ich bin zu Hause. ฉันอยู่ที่บ้าน Bist du schon da? Bist du schon da? เธออยู่ที่นั่นแล้วใช่ไหม Das will ich nicht. Das will ich nicht. ฉันไม่อยากได้นะ หรือ Ich will das nicht. Ich will das nicht. ฉันไม่อยากได้นั้นเลย Bist du krank? Bist du krank? เธอไม่สบายใช่ไหม หรือเธอจะบ้าเหรอ Ich bin krank. Ich bin krank. ฉันไม่ค่อยสบายเลย Ich würde sagen. Ich würde sagen. อืม ฉันอยากจะบอกว่า Ich kann nicht. Ich kann nicht. ฉันไม่สามารถทำมันได้นะ Alles Gute. Alles Gute. ขออวยพรนะ ขอให้โชคดีนะ สุขสันต์วันเกิดนะ ก็พูดประโยคนี้ได้นะคะ หรือคำนี้กลุ่มคำนี้แล้วกันเนาะ ได้เหมือนกันนะคะ Ich komme vorbei. Ich komme vorbei. เดี๋ยวฉันจะไป Ich habe Hunger. Ich habe Hunger. อืม ฉันหิวข้าว Ich habe Durst. Ich habe Durst. ฉันหิวน้ำ Es regnet. Es regnet. ฝนตก Es schneit. Es schneit. หิมะตก Es ist kalt. Es ist kalt. มันหนาว Es ist warm. Es ist warm. สามารถแปลได้สองอันนะคะ อันนึงคือมันอุ่นๆนะคะ หรือว่าอีกอันนึงคือมันร้อนนั่นเอง Es ist heiß. Es ist heiß. มันร้อนจังเลย โอเคค่ะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่า ห้าสิบ ประโยคนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเลย ใช้ทุกวันเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันที่เยอรมันหรือเริ่มพูดประโยคง่ายๆนะคะ คือจับเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องนึกถึงแกมมาท่องเลยค่ะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะช่วยหลายๆคนได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss, auf Wiedersehen, ciao.